Är det från Sweden?
Yeah.
Eller?
Buy something there. Yeah. Yeah. ให้คุณสาไปซื้อเครื่องดื่มร้อนๆมาให้กินพี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าเล่นกันพี่น้อง และ
Jag har lika på dina båten.
Yeah. เบิ่งโอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย คนขาลงเรือ จักรยานน้ำพี่น้องเรือน้ำ ไปไกลก็มีเด้อจ้ะพี่น้องเรือปั่นไปไกลไกลพู้นสถานไซเบิ่งพู้น พู้นเขาเจ้าปั่นไปพู้น พู้นแหละปั่นไปเกือบถึงฝั่งพู้นเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้โซนพู้นก็มีเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องเป็นจัดสรรนั่นแหละเป็นทาวน์เฮาส์จัดสรรใหญ่ๆเลย ทาวน์เฮาส์บ่แม่นจัดสรร อันนี้เกาะกลางแรกเกาะกลางสองก็อยู่โซนทางที่สาวทาสเอา อาหารให้เป็ดน้อยพู้นแหละพี่น้อง Dennis, ikke Vil down. Hvorfor ikke sitte? Sitte og se bra det.
Kolla pappa.
Pappa kjøper drikke for meg i bilen. โอ้ไปแล้ว ซื้อเครื่องดื่มให้สาวทาสพี่น้องซึ่งสาวทาสมักที่สุด มาเบิ่งกันว่ามันเป็นเครื่องดื่มอีสังโอ้ของสาวทาสมาแล้วเด้อจ้ะนี่ พอ ดื่มน้ำซะ
In my pocket.
Okay.
สะท้อนแสงพี่น้องทางใดล่ะ สะท้อนแสงมาพี่น้องเบิ่ง โอ้เขาเจ้าไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ป๊าป๊า mix for me ด้วย
What I mean?
Mix ไปแล้วพี่น้องเขาเจ้าไปแล้ว
It's not mixed, my love. You want to
เอ้เขาเจ้าไปแล้วพี่น้องนี่ครอบครัวหนึ่งเฮ้
You eat this?
No.
Huh? Little bit.
No.
Very, very bit. Just 10 before you eat.
No, I don't want. Yesterday I like.
Okay. What you do?
I want go in boat.
No, you cannot go there.
Why? I want go, huh?
Danger.
Danger?
In Istanbul we go to boat. Okay? I take you big boat.
No, not big boat, small one.
Okay.
Really? Not too fast, even enough. Only small one.
Okay, you want small one?
Yeah.
In Istanbul we go to small boat.
เก่งแท้
Can I
ไปฮอดพุ่นแหละ
We need big one.
จากแรกๆแกปั่นบ่เป็นพี่น้องบัดแล้วแกก็ปั่นตรงออกไปอย่าง
Can I say them?
กลางแม่น้ำจืดเนาะจ้ะพี่น้อง ตรงนิ่งไปกลางแม่น้ำจืด
Yeah.
ไปแล้วพี่น้อง
Yeah, this one here.
ไปแล้ว โอเคนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เช้าสายบ่ายเย็นสาวทาสก็สิมาเลาะสูดอากาศอยู่แถวนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ โอ้ย ภาพบรรยากาศสวยงาม ตามท้องฟ้าก็แจ่มใสพี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใส ท้องฟ้าสีคราม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวธาตุพนมในต่างแดนนะเด้อจ้าพี่น้อง ที่นี่บ้านตุรกีจ้า บ๊ายบายเด้อจ้า บ๊ายบาย
You see?